โอ้สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ Roblox ใน map กาวพีกันอีกแล้วนะครับ เออเพิ่งเล่นนี่หว่า เออวันนี้มีอัปเดตมาใหม่เยอะแยะเลยอะครับ ไปดูกันก่อน เออวันนี้ก็เป็นส่วนของผลใหม่ก่อนนะ บาเรียแล้วก็ผลพระเหรอ น่าสนใจแฮะ ไปดูก่อนนะครับ อืม เออ นั่นเกาะอะไรเนี่ยไม่มีอะไรหรอก เห็นนี่ เออ งั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มหากันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่เท่าไหร่52 ล้านนะครับ งั้นเดี๋ยวผมสุ่มผลไปก่อนแล้วกันนะ จะคุ้มไหมเนี่ย เราจะรีวิวผลอะไรก่อนดีวะงั้นเดี๋ยวผมไปสุ่มหาก็เลยนะครับ เอ้า เฮ้ย ได้ผล Little Dragon Fruit เฉยเลยอะทำไมวันนี้ดวงดีจังเลยอะได้ผล Little Dragon Fruit เฉย จะไปทำอะไรดี ถ้าอยากจะได้ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวเอาให้ สุ่มต่อดีกว่า เฮ้ย บาเรียนี่ เฮ้ย ผลอะไรเนี่ย เฮ้ย บาเรีย ทำไมเราไม่ได้อ่านเนี่ย เอ้า บาเรียอยู่ไหนอ๋อนี่นี่นี่เดี๋ยวก็มารีวิวบาเรียก่อนเลยนะครับ กินไปแล้ว คืออะไรอ๋อท่าแรกมันจะเป็นการพ่นบาเรียออกไปแบบนี้ เจ๋งเหมือนกันนะครับ ท่าที่สองอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่เห็นอะไรเลย ท่าที่สามจะเป็นแบบนี้ ท่าที่สี่ ท่าที่สี่น่าจะเป็นการสร้างบันได เหมือนแบบสตีฟวันพีซเลยอะครับ ท่าอีท่าอะไรเนี่ย ไม่รู้แฮะ สุ่มต่อดีกว่านะครับ หวังว่ามันจะไม่เกลือนะ เก็บ ผลอะไรดีมากที่สุดอะครับ บอกผมหน่อย กาวิตี้อีกแล้ว กาวิตี้ช่วงนี้ออกบ่อยมากเลย ไฟ ให้เอาไปทำเอาเวกยังไงเนี่ย ไม่มีเงิน เอาว้าอีก ไม่มีอะไรดีเลย อยากได้ผลดีๆจังเลยนะ สงสัยดวงมันหมดไปกับ Little Dragon Fruit ไปแล้วแหละ แต่วันนี้ไม่ได้อยากได้ Little Dragon Fruit หรอก โอ้ย ผลพวกนี้จะไปทำอะไรดีเนี่ย เสียดายจังเลยนะ เมื่อไหร่จะได้สักทีเนี่ย นี่สุ่มมีกี่ชาติเนี่ย แค่ผลพระผลเดียว โอ้โห สุดยอด ผลพระนี่มันออกยาก เอ้า Little Dragon Fruit อีกแล้ว ถ้าอยากได้อีกผลก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ เอากราวิตี้ออกก่อน แอดเลย ทำไมวันนี้ดวงดีจังวะ ตอนที่ยังไม่ได้ลงคลิปอะโอ้โห แย่งสุ่มเป็นพันล้านยังไม่ได้เลย โอ้โห วันนี้ต้องลงบ่อยๆแล้วเนี่ย ดวงดีขนาดเนี้ย แต่ว่าอะไรผลพระยังไม่ได้เลย จะเอาผลมังกรมาทำไมเนี่ย เหมือนดวงดีนะ แต่ผลพระยังไม่ได้เลยอะ สุ่มต่อกันเลย เกลือ เกลือที่สุด <laughs> อย่าบอกเงินหมดแล้ว ยังเหลือ 22 ล้าน เมื่อไหร่จะได้รีวิวเนี่ย โมจิ ตอนแรกอยากได้อยู่นะ แต่ไม่เอาละ โมจินี่มันดีไหมอ่ะ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โอ้โห บาเรียทำไมได้ผลอะไรเนี่ย ผลพระเมื่อไหร่จะมา ถ้าผมไม่ได้ผลพระจะทำยังไงดีเนี่ย โคตรเปลืองเงิน วันนี้ต้องได้ผลพระต้องรีวิวให้ครบทุกผลดิ รีวิวครบทุกผล กินนั่งทุกผลเลยไหมเนี่ย โอ้โห เร็ว เร็ว เงินจะหมดแล้ว ผลพระนี่มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอครับ หรือผมไม่มีดวง เมื่อไหร่ผลพระจะออกเนี่ย เออ โมจิอีกแล้ว ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าโมจิมันดีหรือเปล่าหายากหรือเปล่าหรือมันใช้ดียังไงฟีนิกซ์เหรอ ฟีนิกซ์นี่ดีเปล่า ทำไมออกยากจัง คิดว่ามันเป็นผลไม่ดีไปแล้วกัน เอา โอเคไม่ดี ทิ้งแม่งนี่ทิ้ง ทิ้ง ผลไม่ดี ทิ้งเลย ทิ้งเลยสิ ผลไม่ดีก็ทิ้งสิถ้ามันไม่ดีก็ทิ้งถ้ามันดีก็ไม่ทิ้ง เกลือมากผลพันธุ์น่าจะดีที่สุดในเกมเอา ไม่เงินหมด ถ้าผลพระมันดียังไงบอกหน่อยนะครับ ผมไม่รู้เลยว่า skill ผลพระเป็นยังไงเพราะผมอ่านไม่เสร็จไม่ เอางี้ดีกว่าคลิปนี้เปลี่ยนคอนเทนต์ดีป่ะเนี่ยไม่ งั้น แจกผลมังกรหนึ่งผลแล้วกันคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเดี๋ยวผมจะให้ผลมังกรหนึ่งผลนะครับ